เสื้อสูทจากราคาเกือบ หกพัน กว่าบาทลดเหลือเพียงแค่หลักร้อยมันมีอยู่จริงใช่ไหมครับทุกคนบ้าไปแล้ว สวัสดีครับทุกคนผมฟิล์มนะครับผมและฟุ่มเฟือย อี พี ที่ หก นี้ผมจะพาทุกคนไปตามหาเสื้อสูทกัน และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช็อป จี คิว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนขอบอกเลยว่าของเขาเยอะมากๆ คือเดินเลือกคือเพลินและสิ่งที่ผมตามหานั่นก็คือสูทนะครับซึ่งผมจะใส่เพียงแค่วันเดียวนะครับผมก็เลยต้องหาสูทที่ทันสมัยทันสมัยแล้วก็ล้ำๆนิดนึงนะครับผมและผมก็ไปสะดุดตาที่เสื้อสูทของ จี คิว นะครับราคาป้ายว่าเดือดแล้วคุณภาพว่าเดือดแล้วราคาเซลล์เดือดยิ่งกว่านะครับซึ่งเป็นราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากราคา ห้าพัน เกือบ หกพัน คือแบบเอาละเว้ยเงินในบัญชีสั่นแน่นอนหยิบไปเลยสองไซส์สองตัวเอาไปลองอย่างรวดเร็วเลยนะพอเราได้ไปลองแล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะจับอย่างเดียวแล้วเมื่อเราได้ไปลองแล้วคุณภาพมันดีสุดๆเลยครับทุกคนใส่แล้วนุ่มมากแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีด้วยเบาสบายแถมเย็นอีกด้วยนะครับทุกคนคือราคาแบบเนี้ยคุณภาพแบบเนี้ยเราจะไปหาแบบนี้ได้ที่ไหนครับทุกคนคือใส่แล้วออกมาหล่อบอกคำเดียวคือมันถูกใจ